กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของสรุปรายละเอียดนะครับผมนะที่ควรรู้เกี่ยวกับ Master League มีข้อมูลอะไรบ้างนั้น คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะ และเช่นเดิมหากต้องการเติมเงินเกม SD Gundam G Generation ETERNAL ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกม เรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย อ่ะโอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ โดยสิ่งแรกครับที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับ Master League ก็คือของรางวัลครับนะ เพราะว่ามันคือจุดดึงดูดของเราเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าเกมนี้มันแจกอะไรกันบ้างครับ โดยอย่างแรกครับ Master League นะจะเป็นการแบ่งระดับนะครับผมในส่วนของผู้เล่นนะตามในส่วนของแต้มแต่ละแต้ม โดยมีระดับครับผมดังต่อไปนี้เลย ระดับเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัว Bronze Silver Gold นะครับผมนะ Platinum Diamond และก็ Master ครับ Master นี่คือระดับสูงสุดแล้วนะ ขอแค่คุณขึ้นมาในส่วนของระดับนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะส่วนถ้าเกิดใครที่อยู่ในส่วนของระดับลงมาเนี่ยเราก็ต้องพยายามปั้นทีมปั้นหุ่นออกมานะถือว่าของรางวัลตรงส่วนนี้เนี่ยถามว่า Master ใช้เวลายากไหม เอาจริงมีเวลาอยู่นานพอสมควรนะ มีเวลาให้เราเล่นครับผมนะ ก็ตั้งแต่กิจกรรมเข้าจนถึงหมดช่วงกิจกรรมเนี่ยก็ประมาณ 7 วันนะครับผมนะรวมแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดเราขยันเล่นเกมและรีบรีบปั้นทีมเนี่ยการขึ้นในส่วนระดับ Master League ก็ถือว่าไม่ยากเกินไป อ่ะโอเคนะ งั้นมาดูครับผมว่าแต่ละระดับแต่ละระดับได้ของรางวัลอะไรบ้างครับ ขอเริ่มจากของรางวัลที่ได้ในการเลื่อนระดับแต่ละระดับก่อนนะ ในส่วนของของรางวัลเลื่อนระดับนะจะเริ่มครับผมนะก็ตั้งแต่ Silver ครับจะได้ 100 Gold ได้ 200 Platinum ได้ 300 Diamond ได้ 400 แล้วก็ Master ได้ 500 เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ของรางวัลทั้งหมด 1,500 เพชรนะ อ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของของรางวัลการยกระดับขึ้นมาเลื่อนระดับน้ำต่อไปเป็นของรางวัลการจบซีซั่นในส่วนของของรางวัลการจบซีซั่นเนี่ยก็คือเราจะดูในส่วนของช่วงสุดท้ายครับผมว่าสกอร์ของเรามีเท่าไหร่นะ ซึ่งสกอร์นี่ก็จะอ้างอิงครับผมนะจากตรงนี้เป็นต้นนี่คือสกอร์ของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยมี 98,055 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดของรางวัลของผมเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณของรางวัลประมาณ 90,000 สกอร์ประมาณ 90,000 กว่าอ่ะนี่ครับผมสกอร์ 90,000 ครับผมก็จะได้เพชร 1,380 และก็มีในส่วนของเหรียญ Gold Gold League นะครับผมอยู่ที่ 1,060 แล้วก็ตั๋ว SR 1 ใบ แล้วก็ตั๋วกดกาชาอีก 2 ใบ นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราได้สกอร์สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถได้ของรางวัลเยอะมากขึ้นตาม step ไปเรื่อยๆอ่ะฮะ ในส่วนของสกอร์ครับผมนะก็คือให้เราทำการต่อสู้ครับกับเพื่อนๆนะครับผมนะเอาจริงต้องบอกว่าต่อสู้กับบอทแหละแต่ว่าทีมมันเป็นทีมของคนนะแต่แล้วบอทเล่นเฉยๆซึ่งถ้าเกิดเราจะแพ้หรือชนะครับผมเราก็ได้สกอร์มาทั้งนั้น เพียงแต่ว่าสกอร์เนี่ยถ้าเกิดเราชนะจะได้สกอร์เยอะกว่าสกอร์เราแพ้นะครับนะ เนี่ยเราว่าถ้าเกิดเราสู้กับใครขึ้นมาปุ๊บแล้วเราสู้ไม่ได้นะครับผมนะ เราสู้ไม่ได้นะครับนะเราสามารถที่จะทำการกดรีรอบนะครับผมนะรีรอบจากตรงนี้ได้นะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถรีได้แค่3ครั้งเองนะ แต่ถ้าเกิดเราลองสู้ดูก่อนก็ได้ครับผมถ้าเกิดสู้ปุ๊บเนี่ยในการสู้1คนเนี่ยเขาจะให้จำนวนรอบครับผมทั้งหมด5รอบถ้าเกิดเราสู้ปุ๊บแล้วเราแพ้ก็ไม่เสียอะไรนะเราไม่เสียในส่วนของแต้มไม่เสียพลังงานอะไรเลยนะสามารถลองสู้ได้หมด5ครั้งซึ่งถ้าเกิดสู้5ครั้งแล้วยังแพ้นะครับผมนะเราสามารถที่กดรีนะครับผมหรือจะเก็บไว้ก็ได้เอาพรุ่งนี้มาลุยใหม่ก็ได้นะสมมติถ้าเกิดทีมฝั่งตรงข้ามมันไม่แข็งพอเราอยากจะเก็บไว้นานๆนะครับผมนะก็เก็บไว้ได้นะก็พยายามสู้ให้ชนะสักครั้งนึงกันในกรณีที่ชนะแล้วนะครับผมนะก็อย่าไปยุ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดเรารีขึ้นมาปุ๊บแต้มของเราก็จะหายทันทีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสู้คู่ไหนชนะขึ้นมานะเราก็เก็บตัวนี้ไว้นะมันจะได้เป็นการบันทึกในส่วนของสกอร์เข้าไว้ นะฮะหรือถ้าเกิดเราไปเจอทีมที่แข็งเกินไปการรีนะครับผมก็เหมาะสมนะอย่าลืมนะวันหนึ่งรีได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะถ้าเกิดรีหมดเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือต้องจบแล้วนะ และการรีนี่คือแต้มหายด้วยอย่างนี้ต้องระวังให้ดี โอเคนะครับนะอันนี้คือในส่วนของพวกการสรุปในส่วนของของรางวัลนะต่างๆก็จะประมาณนี้ต่อมาครับเรามาพูดในส่วนของ shop กันหน่อยดีกว่า นะครับผมนะในส่วนของ shop ครับผมนะก็คือนอกจากการได้เพชรจากการเล่นในส่วนของลีกแล้วนะเราจะได้มีอัปเดตครับในส่วนของตัว shop ด้วยโดย shop เนี่ยก็จะมีนะครับนะ ใช้การหลักการใช้เงินอยู่2แต้มนะก็คือในส่วนของ Gold นะครับผมนะกับ Silver นะมีแต้มนะครับผมในส่วนของ Gold League กับ Silver League ก็ถ้าเป็นในส่วนของของรางวัล Silver League ครับนะก็จะอยู่ข้างล่างมีของรางวัลต่างๆมากมายครับมีตั้งแต่ใบ EXP นะครับผมเอาไว้อัปเกรด unit นะอัปเกรดคนนะครับผมอัปเกรด support ครับนะประมาณนี้แต่สิ่งที่ควรแลกเลยอย่างแรกเลยก็คือตัวส่วนของตัว Weapon Upgrade Pack UR นะครับนะอันเนี้ยแนะนำเลยให้ซื้อให้หมดเลยเพราะว่าเป็นของรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว นะส่วนที่เหลือครับผมนะจะเอามาแลกอะไรอันนี้ก็แล้วอะไรครับผมนะนานาจิตตังสามารถแลกได้ตามใจชอบเลยเพราะว่าที่เหลือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจละนะก็จะอย่างที่เห็นครับผมใช้แต้มนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ100นะครับกว่าๆเลยต่อถ้าเป็นระดับโกนะก็ประมาณนี้นะ100กว่าๆถ้าเป็นในส่วนของ Silver ใช้แต้ม20ก็แลกในส่วนของโกไปก็แล้วกันเพราะมันได้ถึง3อันเลย มาต่อครับผมในส่วนของ Gold League ครับนะ Gold League เนี่ยของรางวัลครับมีค่อนข้างจะถือว่าดีๆทั้งนั้นแต่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือแนะนำในส่วนของ UR Unit Limit Break นะครับนะก็คือเฟืองลุงนะแล้วก็ UR Support Limit Break ครับผมหรือก็คือถ้วยรางวัลฮาโลเอาไว้อัพเรืออัพดาวเรือนะ ก็แนะนำ2อันนี้ดีที่สุดเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่ ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากันผมแนะนำให้เป็นในส่วนของตัว UR Support Limit Break อันนี้นะถือว่ามีผลอย่างมากเลยเพราะว่ายานแม่เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ใช้ยาวนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสลับกันไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตัวของยานแม่จึงค่อนข้างจะส่งผลต่อตัวเกมอยู่พอสมควร นะประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครยานแม่ดาวเต็มแล้วนะครับผมนะไม่อยากจะอัพเนี่ยไปอัพในส่วนของตัวหุ่นก็อันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะ แนะนำเลือกเอา2อันนี้ครับแล้วแต่จะชอบนะ โดยหลักๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแต้มทั้งหมด 3,000 นะในส่วนของ 3,000 เนี่ยสมมุติถ้าเกิดสมมตินะว่าถ้าเกิด Master League เนี่ยเขาจัดเดือนละ1ครั้งนะครับผมเดือนละ1ครั้งเนี่ยเราจะได้ครับผมของรางวัลในส่วนของ Gold League เนี่ยก็คือตอนจบซีซั่นนะจบซีซั่นเนี่ยต่อให้คุณขึ้นมานะครับผมนะถ้าเกิดคุณมาในส่วนของระดับ Master League ได้เนี่ยต่อให้คุณห่วยสุดนะคุณก็ได้ในส่วนของ Gold League มา 1,000 แต้มอยู่ดีนะต่อให้คุณเป็นชนะที่1ครับผมนะต่อให้มีแต้ม150,000คุณก็ได้แค่ 1,100 ต่างกันแค่ 100 แต้มยอมรับว่าไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วคุณใช้เวลาสะสมเฉลี่ยแล้วประมาณ 3 เดือนนะครับผมนะเพื่อสะสมแลกในส่วนของตัว พวก UR นะครับผมนะอัพของอัพ UR เรือเนี่ยคุณก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนอยู่ดี อันนี้คือเรายกตัวอย่างนะ สมมติถ้าเกิดมันประมาณเดือนหนึ่งจัดกิจกรรม 1 ครั้งนะ เป็นเสร็จก็คือ 3 เดือน ผมว่า 3 เดือนเนี่ยอัปเกรด UR ได้1ตัวนี่ถือว่าโอเคเลยนะ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ ส่วนของอย่างอื่นไม่โอเคเหรอ เอาจริงต้องบอกว่าอย่างเช่นในส่วนของUltimate Develop นะครับผมนะกับแต้ม SP เนี่ยของพวกนี้เราลุ้นในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ได้ยังพอมีนะแต่ SP เนี่ยไปรอลุ้นในส่วนของกิจกรรมส่วน ตัว Development นะครับผมอันนี้ไปรอผ่าน Eternal Road ก็มีแจกเหมือนกัน ดังนั้นในส่วนนี้ 2 อันนี้ก็คือข้ามได้ก็ข้ามนะครับนะส่วนเฟือง SR นะครับผมถ้าอยากได้จริงๆ มันก็มีแลกในส่วนของร้านค้านะครับผมนะก็สามารถแลกได้เหมือนกัน ถ้าอยากจะได้จริงนะ โอเคนะครับนะในส่วนของออกของกลับไปที่ร้านค้าอีกรอบหนึ่ง นะครับผมนะส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรจะพูดละนะในส่วนของร้านค้าน่าจะมีเพียงเท่านี้ เพียงแต่ว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันมีในส่วนของกิจกรรมด้วยนะ กิจกรรมเนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มในส่วนของ mission เวลาให้เราครับผมนะวันหนึ่งเนี่ยให้เราเล่นในส่วนของลีกเนี่ยก็จะได้เหรียญ Silver League มาอีก100 แต้ม ซึ่งเอา Silver เนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อของอัปเกรด unit ต่างๆ ได้ในอนาคต หรือใครจะเก็บก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหานะ จะซื้อก็ได้หรือจะเก็บอันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเคนะครับ รวมๆแล้วต้องยอมรับว่าอีเวนต์นี้ทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่ามันไม่กดดันผู้เล่นมากเกินไป ขอแค่คุณขึ้นมาเป็นระดับ Master League ได้เนี่ย ของรางวัลก็เรียกว่าได้เกือบจะครบแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะท้าทายความเทพของ ID เราเนี่ยก็ไปพยายามชนะครับผมในส่วนของพวกตัว NPC ใน unit นี้เนี่ยครับผมนะชนะให้ได้ 5 ครั้งก็ถือว่าเป็นการทดสอบความเทพของตัวเราเรียบร้อยแล้วล่ะ แค่ขึ้นมาได้ก็ถือโอเคแล้วส่วนใครที่อยู่ข้างล่างนะครับผมนะยังไม่มาถึงในส่วนของ Master อยู่แค่ Diamond เนี่ยแนะนำค่อยๆเล่นเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันมีเวลาต้อง 7 วัน เราค่อยๆดูว่าตอนนี้เรามียานอะไรบ้าง เราสามารถที่จะปั้นหุ่นอะไรได้บ้างเอามาเล่นคอนเทนต์นะจากนั้นก็เหมือนเดิมครับผมทำการรีนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติเราปั้นมาเทพพอแล้วเนี่ยพยายามปรับรีนะครับผมในส่วนของ stat ต่างๆส่วนนี้ก็น่าจะได้มีรอบสักรอบหนึ่งนะที่เราจะมีโอกาสจะพลิกกลับมาชนะได้ นะ ส่วนแนวทางการจัดทีมนะเราได้ทำคลิปแยกต่างหากไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถครับไปกดดูนะครับในส่วนของแนวทางการจัดทีมได้นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description สามารถไปกดดูได้เลย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วย วันนี้ตาแมว HotspringCat ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ